อะไรนะอย่าแค่ส่งแล้วก็ให้แบบไลค์
วิ่งขาย
แม่เรา
อะไรมาหลอกวะ
อันนี้หอยชุมพรมันดำเพราะว่ามันผอม ตอนนี้หน้าหอยผอม แต่จริงๆแล้วคนก็นิยมกินสีดำนะไม่ค่อยกิน
ขอลองกรอกอีกสักขวดสองขวดเลยครับ
ได้ค่ะเอาขวดมาใส่ไว้เลย
อันนี้ละลายดีหรือยังคะเนี่ย
ละลายแล้วค่ะ
ละลายแล้วพี่ลองกรอกกันเลยไหมคะเผื่อจะได้เก็บกลับบ้านด้วย อีกกี่วันถึงจะทานได้คะ
3ค่ะ
อีก3 วันนะคะ
ฝามาเทไว้เลยค่ะ อันนี้น้ำเยอะนะคะ เวลาไปขายลูกค้ากินหนเดียวเขาก็ไม่ซื้อแล้ว
เดี๋ยวค่ะเติมน้ำส้มอีกหน่อย
เอาขวดลงมาเลยค่ะ วิธีกรอกจะให้ไวก็ตะแคงตรงนี้นิดนึง แต่ขวดเนี้ยผิดต้องเป็นขวดตาช้างที่พี่ส่งให้
ขวดตาช้าง ไม่พอเขากรอกใส่ขวดเสร็จแล้วก็ใส่กระมังเพราะมันเปิดน้ำออก
ถ้าออกช่อง8ต้องใส่ถุงมือสีขาวนี่สีส้ม ไม่เป็นไรหรอกภูมิปัญญาชาวบ้านเขาไม่ถือ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ ลองทำกันดูไหม
สมาชิกทำดูด้วยเอา
พี่ช่วยกันกรอกหมดเลยก็ได้ค่ะ
พี่น้ำตาลละลายยังคะพี่แตะลิ้นยังว่าอร่อยไหม
นั่นแหละคนรวยที่กรอก
ลองชิมดูไหมคะ ลองชิมดูไหมระหว่างลูกศิษย์กับอาจารย์ ได้ไหมคะ
หนูว่าขาดเปรี้ยวหน่อย
เห็นไหม อันนี้ขวด
แก้วใหม่
แก้วใหม่ นั่นก็ได้ ถ้วยแล้วนะดิ
ต้องใช้ถุงมืออยากไม่ต้อง
ใช้ถุงได้
ไม่มะนาวก็เติมมะนาว
ป่าเลือก
นี่มันไม่ใช่
จ้าป้า
แป้งป่า
เดี๋ยวขั้นตอนนี้เรากรอกกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเคลียร์เนาะเคลียร์แล้วก็เดี๋ยวให้พี่ๆพักทานเบรกกันนะคะแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำ